เพื่อนๆ คะ เวลาที่เพื่อนๆ ป่วย เลือกเข้าโรงพยาบาลรัฐ หรือโรงพยาบาลเอกชนกันคะ แล้วสิทธิ์สวัสดิการสุขภาพที่เพื่อนๆ มีอยู่ มันพอครอบคลุมจริงหรือเปล่า เคยเจอแบบนี้ไหม เมื่อใช้สิทธิ์แล้วก็ยังมีค่าส่วนต่างที่จะต้องควักเงินจ่ายเอง แล้วเพื่อนๆ จัดการกับปัญหาส่วนต่างนั้นยังไง เครียดกันไหมคะ ยิ่งถ้าเป็นโรคร้ายแรง รู้กันไหมคะว่าค่ารักษาเท่าไหร่ โรคมะเร็งเริ่มต้นที่ เจ็ดแสน ถึงล้านห้า โรคหัวใจทำบอลลูน เริ่มต้นที่ สองแสน ถึง หนึ่งล้าน โอ้โห คิดเล่นๆนะ ถ้าเราเงินเดือน หมื่นห้าพัน เก็บเงินเดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งพันห้าร้อย อู๋ กว่าเราจะเก็บเงินพอค่ารักษามะเร็งก็ตั้ง สี่สิบ ปี หรือค่าทำบอลลูนหัวใจก็ สิบเอ็ด ปีขึ้นไปเนี่ย โอ๊ย จะเก็บไหวไหมเนี่ย
Wow.
จะดีกว่าไหม ถ้าเรามีตัวช่วย ไม่ต้องเครียดเรื่องค่ารักษา ไม่ต้องกังวลเรื่องส่วนต่าง สามารถเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลเอกชนดีๆได้แบบสบายใจ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เตรียมตัวรับมือค่าใช้จ่ายสุขภาพที่ไม่คาดฝันนี้ไว้ยังไงกันบ้าง อย่าลืมลองเช็คสวัสดิการสุขภาพของตัวเองดูกันนะ